แท้คือทะเลาะกับแม่มิกแท้ มาเก็บปีรถบ่ <laughs> จักว่าขยายห้านมานี่ไปจักบ่นี่ โอ้ยเอาเงินไปไว้ใช่ไหมแม่ ไปหาผมนะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวยาวก็สิพาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเลาะตลาดแลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ สิซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้ทางน้องสาธิตเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เอาคือสาวน้อยแท้คือสาวน้อยกับแม่มิกแท้ มาเก็บปีรถบ่ <laughs> จักว่าขยายห้านมานี่ไปจักบ่นี่ โอ้ยเอาเงินไปไว้ใช่ไหมแม่ ไปหาผมนะ
มาหยัง
แน่นอนนี่ดีมาซื้อให้กินก่อน มาซื้อให้กิน อันนี้มาเก็บปีรถบ่ โอ้
ข่อยบ่ได้บ่เป็นยังไง เรียกเขาเขาสิให้
อ๋อยืม เอาเงินมายืมแล้วก็แม่
โอเคนะ
โอเค ไปหาซื้อให้กินก่อน เนาะพี่น้อง มาหาซื้อแนวกินให้น้องสาธิตก่อน
แต่พอมันจังบ่ได้ผัวเนาะบ่ปุ้มเนาะ
ตลาดแลง ผักหญ้า
เกือบได้เป็นเลยให้มันเลยค่ะ อันยังนี่ ลงกันมาหลายปีหนูบ่มีใคร พริกไทย ลงกัน
บ่กินกุ้งแพ้กุ้ง อ๋อแม่ค้า ค้าขายกุ้ง โอ้โต บ่ยังซอยได้บ่
ต้องซื้อ
ต้องซื้อบ่บ่น้ำในก็ได้ละวะเนาะ <laughs>
กุ้งโลหนึ่งใบยัง
บ่กุ้งแพงโพด
แม่น
กระเป๋ารู้สึกว่ากระเป๋าแห้งๆเรียนช่วงนี้
เบาตึง หมูปิ้ง45,000
หมูปิ้ง45,000
แม่น ขายพิเศษให้โลด
พิเศษบ่ลดอีกบ่ได้บ่นี่
ขายหนัง
โอ้
ยังอีกอ่ะ ซื้อยังบ่ได้ยังบ่
ซื้อให้กินเมื่อให้เพิ่นก่อน อันนี้อันตรายเนาะนี่
25,000
อันไหนแซ่บ
เป็นชีส 45,000
ถือว่าซีดบ่แซ่บ
บ่มัก
บ่มัก
หนังกรอบลงควันกับแซ่บ
ตัวนี้เนาะ
เลย
พอแล้วเบิดเงินแล้วเด้
น้ำจิ้มเด้
น้ำจิ้ม
คงหา
น้ำจิ้มแถมบ่ได้บ่
แถมก็แถมนะ
แถม แถมกระเทียมพี่น้องเอ้ย
กระแถมเลย
เป็นเท่าไหร่เนาะ
90ใส่50 140,000อ้ายน้ำจิ้มบ่ได้ใส่
140,000เลยเหรอ มีเงินแล้วพี่น้องไอ้เบิดเงินเลย ไม่ค่ากับใจดีครับ แถมตั้งว่าน้ำจิ้มผู้
5,000ตั้งว่า5,000
ตั้งมา5,000
ได้ยังบ่เอ้ยกุ้งปลาหมึกบ่เอ้ย
ซื้อกินเมื่อให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง ขอบใจเด้อ
มาพี่มาพี่
อยู่ตลาดแลง ตัวสิ้นหมูพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็มีแต่ยอดงามๆเนาะ
กินเองได้เป็นอย่าง
โอ้ไก่กะ ซี่แข้งซี่ขาอยู่เนาะ นะ <laughs> บ่ได้เอาดอกมื้อนี้ บ่กินดิบ เซากินดิบเลยตัว <laughs> บ่หยอกบ่หยอกมื้อหน้าไอ้มื้อนี้ยังบ่สะดวกมื้อนี้เนาะ โตเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอุดหนุน
ซื้อในเฮ็ดปวกนี่
เฮ็ดปวกเอ้า ป้า แม่น้องมวยตัวนี้เนาะพี่น้อง พบปลาก็มีบาดนี่
พอ
อ๋อนางต่อ
เอออันนี้ละหมูหา
ขายเฮ็ดปวกนี่เอ้ย
โอ้ย
หมู5,000บ่นี่เอ้ย เฮ็ดปวกจิกเนาะ
น้อยๆนะแต่ว่า
จุ่มๆบ่มีบ่
มันบานมาแล้ว
บานมาแล้วมันออกลายมือ
อ๋อ
เอาบ่
เอาบ่
นี่ได้กองอยู่15
สามกองสามกองซาวก็ได้
สามกองเช้าแล้วบ่
เอาบ่เนาะพี่น้องเฮ็ดปวกแต่ดอกมันน้อยๆเนาะ
ดอกน้อย
อืม ครับ
ตัวใด
อันไหนย่างพี่น้องเอ้ยมันทางบ่มีเงินซื้อ
เพราะว่าสิปนกันนี่ รถนี่รถได้เท่าไหร่นี่
คนกับตัวใด
นี่เฮ็ดปวก
อันนี้ห่อห้า
เออเข้าใจอยู่ ตอนนี้ฮอดเท่าไหร่ก็นี่
สิบ
เออเฮ็ดดินฮอด10
เจ้าก็เอาอันนี้ก็เอา
อันนี้แมงยังเฉยเอ้ยนี่
อันนี้กระปูนะ
เอ้า กระปูบ่
โดย
อ๋อ ปลาคอใหญ่มาแต่ไสนี่
โอ้ยถึกเบ็ด
ถึกเบ็ด มาขายแต่โดนนะบ่
มาสี่หามือหกกี่มือแล้วแต่เฮ็ดออกอันนี้
เอาอันเฮ็ดอันเฮ็ดพวกมันบ่เอาบ่ละ 10
อ๋อบ่มันมาแต่เช้าพุ่นบ่
แม่
อ๋อ
มาบางเตียงนี่แหละ
บ่
สิบ เอาหนึ่งบ่
ซื้ออันนี้
ห้า
ห่อ5,000
จักโมงบ่นี่สิเมื่อเอ้ย
6 โมงกูแหละ
6 โมงพ่อเมื่อนี่อ๋อเอ้าขายให้เบิดได้ไวได้อซะเด้อ
ขอบใจ
<laughs> ใจครับใจ มื้อหน้าเด้อซาจุ <laughs> อ๋อจะอยู่ในกลิ่นพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ อยู่ตลาดแลงมื้อนี้ อ่ะมาเอาบางส่วนนี้ก่อน
ยาว
โดยไผเอิ้น ไม่ยัง นี่เด้ได้แต่เด้นี่
เด็กๆก็มาซื้อใส่นอกที่ล่า
ชื่อหยังเนาะ
ซื้อยังก็ได้
ได้แล้ว ไม่ยังอ่ะนะอ้าวถุงหนึงอ่ะ
สองไปรอบนี้สองอย่ามาสั้นมาสิ
ซอง ซองได้ไหนบ่มี ไล่ได้นี่นะ
ได้กระซางได้กระซื้อซอยนอกนะ
มันก็เน่าด้วยกินบ่ทัน
บ่มีนาว
เน่า
ใหม่ๆสดๆบ่นาวเหลือสองอันคือบ่แวะมาหาน้องเลยซ่า
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า ทางนั้นเพิ่นก็เอิ้นคือกันเนาะ
บ่เป็นหยังแบ่งกันซอยน้องสองอันเด้อบ่นาวบ่เสียดอกใหม่ๆสดๆของแถมมาเอาแถมน้ำจิ้มก็ได้อ้าว100,000อ่ะน้ำจิ้ม5,000แถมเลยเด้อเด้อ
ของแถมไหมซ่ะ เท่าไหร่เนาะ
แสนพอดี
เนาะ แพงแท้
อันละ50บ่ได้กำไรดอกแถมน้ำจิ้ม
อ๋อ 45ก็บ่ได้บ่
ให้น้ำใจลูกค้า
ว้านักให้น้ำใจเพิ่นว่า
แมน
น้ำใจ
คนหล่อๆเนาะ
น้ำใจต้องแถมต้องให้หลายๆตัว
แม่น้ำ
มาซื้อซีนนะแม่นี่เด้อแถมให้หลายๆเด้อ
ซื้อซีแห้งซะแน่ติ
มื้อหน้าแล้วแม่เด้อสิ้นน่ะว่าบ่ไหวแล้วมื้อนี้เบิดเงินแล้ว
โดย ขอบใจเด้อขอบใจเด้อโดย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 
เลย เลย
น้องหน่อยเด้อ
มื้อหน้ามื้อหน้า
โดย
เบิดเงินแหละนี่เต็มไม้เต็มมือเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ซื้อซอยแม่นะแม่แถม
โดยมื้อหน้าก่อน
น่ามาซื้อเด้อ
โดย อ้าวโธ่หลายพี่น้องเอ้ยคนเอิ้นให้ซื้อ FC เอิ้นให้ซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเพิ่นเอิ้นให้อัน เพิ่นเอิ้นให้กิน <laughs> เพิ่นเอิ้นให้ซื้อ โอ้ อันนี้ก็ มาซื้อหมากไม้หมากตอกให้เพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้มีให้หมองขายเลข <laughs> ขายได้ไหนน้อนี่
เอาใหม่อ่ะ
ฮะ เอาหมากผลไม้นี่แหละ <laughs> เอ้ายิ้มบาดนี่ <laughs> ขายได้ไหนนี่
แอปเปิ้ลบอก
สิว่าเอา หมากอันนี้หมากหยัง
มาลามบอก
เอาหมากอันนี้ให้เฮาก็ได้จัก50,000
ซาลี่บอก
โดย
เอาเท่าไหร่เอาหา
นั่นล่ะ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ ได้ละบ่ ฮะ เบิดแล้วเงินกะ กระเป๋าก็รู้สึกว่าแว่นแบนช่วงนี้
แบนคือกัน
<laughs> เอาแว่นที่กันวะจ้ะ มา ขายได้มื้อละ3 4 5 แสนอุ้ยกลัวได้เนาะ 4-5 ล้านพู
โอ้ยเสียล้านก็รวยแล้ว
แม่นบ่
ขนาดลาบเดียวก็ยัง ยังยาก แก้มังกร แกมังกรบโรซ่าจ้า
พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่เลขยังสิออกมื้อนี้ เลขสิ่ง <laughs> เดี๋ยวข่อยเมื่อขายน้ำมูลน้ำมังกันเด้อเถอะเด้อ
ไปไปเมื่อขาย
เมื่อขายน้ำมูลน้ำมังมาซื้อเลขสินก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเลขสิ่ง อ่ะโอเคพี่น้องกะ บ่ยาวสิได้ เอาหมักไม้หมักตอกมาให้ทั้งน้องสาธิตเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยนี่ก็ มาฮอดทางเฮือนบ่ยาว เอ้ยบ่แม่นฮอดทางเฮือน ผ่าน ทางสาวบุญบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะอันนี้ เข้าไปแบบเพิ่นบ่ได้ตั้งตัวจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตกพี่น้อง รู้สึกบ่ สิบ่เนาะ บ่มีไผ บ่มีไผ ฮะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ยาวสิเอา มาอยู่ในกินเมื่อให้ทางลูกชายบ่ยาวเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ในมื้อนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดี FC กันเบิดทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่ยาว ตั้งแต่ต้นจนจบแบบบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจตลอดชีวิตสาธุสำหรับในมื้อนี้ก็ จั่งใดก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลก์และกดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะ จั่งใดก็บ่ยาวก็สิได้จบคลิปลงไปแล้วไปพบไปพ้อกับบ่ยาวโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวขอตัวไปแล้วขอกล่าวคำว่า ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง